บทที่ 8 รวมฤทัยวิชนีซอยเท้าถี่ขึ้นบันไดแล้ววิ่งตรงไปเคาะประตูห้องพี่สาวเบาๆแต่ทว่าเร่งร้อนตามอารมณ์ตื่นเต้นที่กำลังเป็นอยู่และเมื่อได้รับอนุญาตให้ผลักประตูเข้าไปได้เธอก็ก้าวเข้าไปยืนอยู่กลางห้องเป้าหมายของสายตาเป้าแรกคือร่างของพี่สาวในซิ่นไหมสียอดตองเสื้อขาวติดลูกไม้เล็กๆที่คอแขนและเอวเธอผู้นั้นนั่งห้อยขากอดหมอนอยู่บนเตียงไม่ได้มีสิ่งใดบนใบหน้าหรือกิริยาบอกความเร่งร้อนตื่นเต้นประการใดรวมฤทัยถึงกับขมวดคิ้วทักว่า อ้าว ไม่ได้แต่งตัวใหม่ดอกหรือคะ แต่งทำไมกันฝ่ายนั้นถามเหนื่อยๆโธ่ก็แต่งให้สวยๆเพื่อลงไปต้อนรับคุณป้านะสิคะคุณเพื่อนพบขึ้นมาบอกตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วว่าคุณนายเปรมคุณแม่คุณปัดมาคุณพ่อให้คุณเพื่อนลงไปพบท่านคุณเพื่อนไม่เข้าใจหรอกหรือคะว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณเพื่อนจะต้องลงไป เข้าใจ อ้าวแล้วยังไงเฉยอยู่อีกแล้วคะแหมไอเราหรืออุตส่าห์ลงไปบอกผู้ใหญ่ว่าคุณเพื่อนกำลังแต่งตัวนี่กลับมานั่งสำราญทำเป็นทองไม่รู้ร้อนอยู่ได้ ทำไมต้องลงไปบอกอย่างนั้นด้วยนะ คุณภพนี่ พี่สาวเอ่ยยังไม่พอใจ จำเป็นต้องบอกค่ะคุณเพื่อนคุณป้าจะได้ดีใจและรักเอ็นดูคุณเพื่อนมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดท่านก็ชอบให้ว่าที่ลูกสะใภ้แต่งตัวให้งามพอสมควรกับการออกไปพบท่านทั้งทีการพบครั้งแรกเสียด้วย นั่นเป็นความเห็นของคุณภพจึงไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องทำตาม รจนาไฉนไม่แยแส ทอดสายตามองออกไปนอกหน้าต่างราวกับเพลิดเพลินในทิวทัศน์ ที่มองเห็นอยู่ข้างนอก กิริยาของเธอทำให้รวมฤทัยถึงกับก้าวเข้าไปจนชิดยื่นหน้าเข้าไปเกือบติดหน้าพี่สาวจนฝ่ายนั้นต้องเบือนหน้าหลบเล็กน้อย พูดอย่างนี้คงไม่หมายความว่าจะไม่ลงไปพบคุณนายเปรมตามที่คุณพ่อสั่งหรอกนะคุณเพื่อน ฉันกำลังคิดอยู่ โธ่คิดอะไรกันอีกเล่า ไม่เอาละไม่แต่งตัวก็ไม่เป็นไรคุณเพื่อนสวยพอแล้วลงไปเถอะผู้ใหญ่กำลังคอยอยู่นะชักช้าเกินไปไม่สวยนาแทนที่เขาจะเอ็นดูว่าลูกสะใภ้อายจะกลายเป็นหมั่นไส้เพราะเล่นตัวเกินงามไปเสีย รจนาไฉนดึงมือออกมาจากการฉุดรั้งของน้องสาวเธอใช้หางตามองรวมฤทัยอย่างถือตัว ฉันไม่ได้เล่นตัว แต่ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องอายเหนียมเพื่อความไม่พอใจของใครนี่ เธอนา รวมฤทัยว่าอย่างเอาใจ เอาเถอะ จะอยากเอาใจใครหรือไม่อยากแยแสใคร ขอให้ระลึกถึงหน้าที่เจ้าของบ้านหน่อยเถอะ แขกผู้ใหญ่มาแล้วก็ต้องการให้เราสองคนออกไปรู้จักมักคุ้นด้วย มีแต่พบออกไปคนเดียวน่ะ ไม่สวยนะคุณเพื่อน เดี๋ยวคุณพ่อก็มาเอ็ดพบเข้าหรอก อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนเพราะคุณเพื่อนหน่อยเลยนะ รจนาไฉนเม้มริมฝีปาก น้ำตาออกมาคลอตา ถูกแล้ว ข่าวเรื่องของคุณนายเปรมปัทมกุล เดินทางมาจากสุโขทัยมาเยือนถึงบ้าน เป็นหน้าที่และอยู่ในความรับผิดชอบของเธอโดยตรง ในฐานะที่เธอเป็นคู่หมั้นของบุตรชายของท่าน คำพูดของโลมฤทัยทำให้เธอต้องหักใจคิดถึงความจริง และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ตัวเอง เธอจะหลบเลี่ยงการพบปะสุภาพสตรีผู้นั้นไปได้อีกนานเท่าไหร่ แม้จะหลีกพ้นในวันนี้ วันหน้าเธอก็ต้องพบท่านอยู่ดี คราวนี้ยังสะดวกใจกว่า เพราะโลมฤทัยก็บอกแล้วว่า ท่านมาคนเดียว ท่านไม่มีผู้ชายคนที่ชื่อปัดมาด้วย หญิงสาวรวบรวมกำลังใจลุกขึ้น ลงมาข้างล่าง โดยไม่แวะเวียนแห่งใดแม้แต่หน้ากระจกเงา หยุดรีรอนิดหน่อย เมื่อจะก้าวพ้นม่านออกมายังเก้าอี้หมู่รับแขก ความอดสูใจจู่โจมเข้าจับใจโดยบังคับไว้ไม่อยู่ เป็นวิสัยของสาวบริสุทธิ์ เมื่อรู้ตัวว่าต้องเผชิญหน้ากับบุคคลที่มีความสัมพันธ์ยิ่งใหญ่กับตนเองในอนาคตอันใกล้ รจนาไฉนขัดเคืองตัวเองยิ่งนัก เมื่อควบคุมความกระดากอายไว้ไม่ได้ สุภาพสตรีสูงอายุผู้มาจากชนบทจึงมองดูอย่างเอ็นดูยิ่ง เมื่อหญิงสาวกราบแล้ว เงยหน้าขึ้นมองท่านด้วยตาอันดำขลับเอียงอาย ท่านก็ยิ้มให้อย่างอ่อนหวาน รักใคร่ด้วยน้ำใสใจจริง นี่เหรอคะ หลานสาวคนโต ท่านหันไปถามเจ้าของบ้านทั้งคู่ ซึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวยาวตัวเดียวกัน เมื่อได้รับยิ้มแทนคำตอบ ท่านก็จับคางรจนาไฉนสั่นเบาๆ ลุกขึ้นนั่งเสียบนเก้าอี้ให้สบายเถอะจ้ะหลาน ชื่ออะไรนะจ๊ะ รจนาไฉนค่ะ เขาชื่อรจนาไฉน คุณนายลำเภาชิงตอบเสียเอง นั่งลงข้างๆน้องนั่นแหละลูก แม่เพื่อน แม่เพื่อนของคุณแม่ทรุดลงบนเก้าอี้ข้างๆลมฤทัยอย่างว่าง่าย ซึ่งแท้จริงเธอกำลังประหม่าเสียใจจนนึกไม่ออกว่าควรจะนั่งบนเก้าอี้ตัวใด พอได้ยินเสียงของมารดาจึงฉวยโอกาสปฏิบัติตามโดยทันที กำลังทำอะไรอยู่จ๊ะ ป้ารบกวนหรือเปล่า คำถามอย่างอ่อนโยนแสดงมารยาทอันดีงามของท่านทำให้รจนาไฉนคลายความชิงชังที่ตั้งไว้แต่เดิมลงจนหมดสิ้น เธอต้องรีบตอบว่า เปล่าเลยค่ะหลานกำลังว่าง กำลังว่างควรจะได้พักผ่อนก็เลยต้องลงมาหาป้าเสีย คุณนายเปรมหัวเราะ อย่านึกว่าป้าเป็นคนอื่นเลยนะจ๊ะมาไกลแล้วก็นานๆจะได้เข้ากรุงเสียทีหนึ่งต้องถือโอกาสนี้แหละมาเยี่ยมเยียนคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลานๆด้วยไม่ต้องนึกว่าป้าเป็นแขกคนอื่นคนไกลป้ามาอย่างสบายและหลานก็ต้อนรับตามสบายด้วยไม่ต้องอึดอัด โอ้พบไม่อึดอัดเลยค่ะคุณป้าขา รวมฤทัยตอบเสียงหวานหลังจากสะกิดพี่สาวให้ตอบแล้วไม่ได้ผล พบดีใจเสียอีกที่คุณป้ากรุณามาเยี่ยมคุณพ่อค่ะ คุณป้าชวนเราไปเที่ยวสุโขทัยค่ะพบอยากไปคุณพร้อมพบอยากไปพร้อมคุณป้าจัง ถ้าไปพร้อมป้าคราวนี้ด้วยก็ดีสิจ๊ะหลาน ถึงป้าจะไม่มีเวลาเตรียมตัวไว้ต้อนรับเลยป้าก็ไม่กลัวหลานๆจะรังเกียจหรอกเพราะเรากันเองไปไหมจ๊ะหนูเพื่อนไปชมบ้านเมืองที่เคยรุ่งเรืองมานานแล้วหลายร้อยปี หนูเพื่อนก็ยังไม่มีสติปัญญาจะโต้ตอบอยู่นั่นเองได้แต่นึกอยู่ในใจว่า ใครจะไปด้วยอย่างกับหนูอยากเห็นหน้าคุณลูกคุณป้านักนี่เจ้าค่ะถ้าหากเขามาด้วยหนูก็คงจะไม่ลงมาเห็นหน้าคุณป้าเสียด้วยซ้ำแต่รจนาไฉนจะหลบหน้าเขาคนนั้นไปได้นานเท่าไรกัน คิดแล้วหญิงสาวก็เศร้าสร้อยหม่นหมองลงทันที ทั้งน้อยใจคุณแม่ทั้งหวงแหนอาลัยตัวเอง นี่รจนาไฉนจะยอมมอบชีวิตไว้กับเขาผู้ซึ่งยังไม่เคยเห็นหน้าแน่หรือ หญิงสาวเลื่อนลอยจนแทบจะไม่ได้ยินน้องสาวผู้ปราดเปรียวช่างเจรจาจับบทสนทนากู้หน้าเข้าไว้ตามเคย บ้านเมืองที่มีข้าวอยู่ในนามีปลาอยู่ในน้ำนั่นแหละคะคุณป้า โลมฤทัยถามเสียงใส ตาวาวราวกับสนใจในสิ่งที่พูดถึงเสียเต็มประดา แหมพบอยากไปเที่ยวทุกจังหวัดแหละค่ะแต่เห็นจะต้องคอยความกรุณาของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะคุณเพื่อน เมื่อไหร่เราจะไปบ้านคุณป้าแล้วคะคุณพ่อพบอยากไปจัง เสียงอันมีกังวานหวานแจ่มใสของนางสาววิชนีคนน้องช่วยให้บรรยากาศคลายจากสภาพอ้ำอึ้งเจือจางลงไปบ้าง พิรุธในใจของคุณนายลำเภาเหือดหายไปท่านนั่งมองริมฝีปากสีชมพูซึ่งขยับไปมาอย่างรวดเร็วคล่องแคล่วแล้วภูมิใจนัก เออ แม่พบของแม่ สังคมดีเหลือเกิน ความจริงรวมฤทัยก็มิใช่จะเพิ่งมาเป็นคนสังคมดีเอาเดี๋ยวนี้ แต่คุณนายลำเภาเพิ่งรู้สึกว่าความเป็นสังคมดีของธิดามีประโยชน์ต่อท่านโดยตรงเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกันผู้เป็นแขกก็มองความเห็นความแตกต่างระหว่างธิดาทั้งคู่ของนายนพรัตน์ คนเล็กช่างพูดปราดเปรียวดูท่าทางคล่องจ๋าทีเดียวในเรื่องการออกแขก สวยมากกว่าพี่สาวแต่เสียงอ่อนหวานค้าขาของเจ้าหล่อนนั้นดูเป็นเด็กเกินไปสักหน่อยเด็กกว่าตัวเด็กกว่าความสวยที่เจ้าหล่อนเป็นแบบอยู่ คุณนายเปรมคิดว่าลักษณะของเจ้าหล่อนคนน้องไม่เหมาะกับสภาพความเป็นอยู่ของบุตรชายและตัวท่านทางจังหวัดภาคเหนือโน้น ยิ้มสวยอย่างนี้ตาวาวอย่างนี้ ปากแก้มเล็บแดงสดสวยอย่างนี้ควรจะอยู่บนฟลอร์ท่ามกลางแสงไฟเจิดจ้ามากกว่าบนยกพื้นไม้สำหรับนั่งเล่นท่ามกลางใบยาอันเขียวขจี ยิ่งดูก็ยิ่งเห็นสมควรแล้วที่นายนพรัตน์มอบธิดาคนโตให้เป็นคู่หมั้นของปัด รจนาชนัยผู้นั่งตะแคงเอียงหน้าก้มต่ำอยู่ซีกหนึ่ง ผิวอ่อนละเอียดไม่สวยฉูดฉาดอย่างน้องสาวแต่ก็ดูละมุนละไมไม่มีที่ติท่าทางเอียงอายนักหนาชวนใจเอ็นดูเป็นที่สุด ลูกเขาสองคนก็เป็นสาวสองแบบอยู่ในถ้อยคำพ่อน่าชื่นใจเมื่อกี้น่าสลดลงหน่อยหนึ่ง คงคิดน้อยใจว่า มาแต่แม่ส่วนคู่มั่นไม่มาสนใจเท่าที่ควร คงคิดน้อยใจว่ามาแต่แม่ส่วนคู่มั่นไม่มาสนใจเท่าที่ควรแล้วเลยเสียใจ รู้อย่างนี้ก็จะห้ามปรามตะปัดไว้ ยังไม่ยอมให้กลับพรุ่งนี้ก็จะดีหรอกแต่เฮ้อท่านบังคับลูกได้เหมือนอย่างคุณนพรัตน์คุณลำเภาเขาเมื่อไหร่ล่ะ ชั่วเวลามาอยู่กรุงเทพเพียงคืนเดียวเขาก็เปลี่ยนพูดถึงคู่มั่นไปได้ราวกับคนละคน เอาเถิดเวลานี้ลูกชายของแม่ยังไม่เห็นความเหมาะสมรอไว้อีกหน่อยเขาจะต้องหลงเหมือนหลงบุษบาเมื่อแรกเห็นทีเดียว หรือถ้าหากลูกแม่เขายังเข้มงวดเหมือนแม่หนูเป็นคนงานของเขาแล้วก็แม่เองจะดูแลใส่ใจแม่หนูให้ยิ่งกว่าตัวเขาเสียอีก พ่อเชื่อว่าแม่พบคงจะได้ไปเที่ยวเร็วๆนี้แหละนา นายนพรัตน์บอกลูกสาวพลางหัวเราะอย่างเบิกบาน ผมยินดีจริงๆที่คุณเปรมชวนหลานๆไปเที่ยวสุโขทัย แต่ยังเสียดายอยู่หน่อยนึงที่คุณเปรมมากรุงเทพแต่ไม่ยักมาพักที่บ้านผม โอ้ยพักทางโน้นก็สะดวกค่ะไม่ใช่ใครอื่นเพื่อนของพ่อปัดเขาสนิทกันมากมาทีไรก็พักที่นั่นดิฉันมาคราวนี้ไม่ได้มาส่งข่าวให้คุณนพรัตน์ทราบล่วงหน้านี่คะจู่ๆมาเลยก็เกรงใจ นั่นเป็นคำเดียวที่สุภาพสตรีสูงอายุกล่าวถึงบุตรชายท่านตลอดการสนทนาอีกครึ่งชั่วโมงผ่านมาทำให้รจนาไฉนหายใจสะดวกขึ้นเป็นลำดับเธอลอบสังเกตคุณนายเปรมในบางขณะพบว่าท่านไม่ใช่ยายบ้านนอกแม่ของชาวไร่หนุ่มอย่างที่ลมฤทัยหรือเธอเองหวาดหวั่นคุณนายเปรมสะอาดทั้งตัวหน้าตาแจ่มใสอย่างคนอารมณ์ดีวาจาก็ไม่เคอะเขินขวางหูแสดงถึงพื้นฐานอันเคยมีมาแต่ก่อนทั้งตัวมีอาภรณ์เพียงสร้อยเส้นเล็กที่ข้อมือทั้งสองข้างกับแหวนปลอกมีดฝังเพชรอีกวงเดียวแสดงว่าไม่ใช่เศรษฐีบ้านนอกตื่นสมบัติจนเธอต้องอึดอัดดูหมิ่นในเวลาข้างหน้า แม้จะยังชิงชังนายปัดปัทมกุลเธอก็อดใจ มีให้นิยมในบารดาของเขาไม่ได้ ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่เธอจะเคารพกราบไหว้ได้โดยสนิทใจทีเดียว ทุกคนลุกออกมาส่งแขกคนสำคัญของบ้านเมื่อท่านออกปากลาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ล่ำลากันเพียงแค่บันไดตึก รจนาไฉนถูกจูงมือตามลงมาจนถึงรถประจำบ้านซึ่งนายนพรัตน์บัญชาให้ไปส่งแขกเขาจนถึงที่พัก หญิงสาวขวยเขินเล็กน้อยเพราะได้รับความสนิทสนมเป็นพิเศษ ยิ่งขัดใจยิ่งอับอายขึ้นเมื่อผู้ใหญ่พูดเบาๆว่า ป้าดีใจที่ได้เห็นหนูในวันนี้ รจนาไฉน ป้าอยากพาตัวหนูไปให้ถึงที่พักของป้าเหลือเกิน นั่นหมายความว่าที่ที่พักของท่านยังมีใครอีกคนหนึ่งรออยู่ละสิ รจนาไฉนหน้าแดงก่ำฝืนใจตอบเบาๆ ขอบคุณค่ะ ท่านก้มลงมองดูมือข้างที่อยู่ในอุ้งมือของท่านเหมือนจะพบอะไรสักอย่างหนึ่ง หญิงสาวไหวทันว่าท่านมองหาแหวนมั่นเธอกลับใช้มืออีกข้างหนึ่งขึ้นเกาะมือท่านไว้เพื่อให้เห็นชัดเจนสิ้นข้อสงสัยไปเสียทีเดียวว่าแหวนเพชรหลายกะรัตของท่านไม่ได้รับความสนใจจากเธอเลยสมน้ำหน้าในปัดคนนั้น ให้เขาได้รับรู้เสียบ้างว่าเพชรพลอยมิได้มีค่าสำหรับทุกคนเสมอไปขอให้คุณแม่เขาเก็บไปเล่าให้ลูกชายฟังเสียทีเถิด แต่รจนาไฉนไม่ทราบว่าคุณนายเปรมกลับมองดูนิ้วอันว่างเปล่าของเธออย่างพอใจ ท่านรวบมือของเธอบีบพอให้รู้สึก ถึงแม้ป้าจะเพิ่งเห็นหนูในวันนี้เป็นครั้งแรก ป้าก็รักหนูมากจ้ะรจนาไฉน ป้าจะให้ป้าเรียกหนูว่าแม่เพื่อนอย่างคุณลำเภาเรียกได้ไหมจ๊ะ ได้สิคะคุณป้า เพื่อนไม่ขัดข้อง จ้ะแม่เพื่อน ป้ากลับก่อนแล้วนะพรุ่งนี้ป้าจะมาอีก หญิงสาวย่อตัวลงไปไหว้ท่านอย่างนอบน้อมเปิดประตูรถให้ท่านขึ้นนั่ง ตอนในแล้วปิดให้เรียบร้อย ยิ้มอย่างจริงใจเป็นครั้งแรกให้ท่านแล้วมองตามจนลับตา ด้วยรอยยิ้มอันรื่นเริงสดใสของรจนาไฉนนี้เองคุณนายเปรมจำได้ติดตานึกว่าจะต้องเก็บไปเล่าให้ตาปัดฟังจนกระทั่งถึงที่อาศัยบนบ้านใหญ่ปิดเงียบแล้วแต่เรือนเล็กของท่านยังเปิดไฟสว่างพอเสียงรถจอดที่ประตูบ้านชายร่างสูงก็กระโดดลงมาก้าวเดียวถึงถนนซีเมนต์เขาเดินอย่างเร็วออกมารับท่านพอดีช่วยเปิดประตูบ้านให้แล้วค่อยประคองมารดามายังเรือนอย่างกระฉับกระเฉง นี่เขาทำต้อนหน้าต้อนหลังเพราะจะเอาใจแม่อย่างเดียวหรือเพราะอยากรู้เรื่องคู่มั่นด้วยนะ คุณนายนึกแต่ท่านไม่อยากถามจวบจนกระทั่ง ขึ้นเรือนถอดรองเท้าแล้วเลยเดินถือเข้าไปในห้องเตรียมตัวอาบน้ำในทันที อ้าว คุณแม่อาบน้ำเลยไม่พักให้หายเหนื่อยเสียก่อนเหรอครับ ลูกชายโผล่หน้าเข้ามาถาม ท่านยิ้ม ไม่ต้องพักละจ้ะแม่ไม่เหน็ดเหนื่อยอะไรนี่ ลงจากบ้านเขาก็ขึ้นรถมารวดเดียวถึงจะลูบเนื้อลูบตัวหน่อยเดียวเท่านั้นแหละตะปัด อาบน้ำแล้วเมื่อเย็นนี้ก่อนจะกินข้าว ลูกชายถอยกลับไปนั่งสูบบุหรี่ข้างนอกคุณนายเปรมยิ้มเมื่อได้ยินเสียงปิดไฟดังแก๊กแล้วไฟหน้าบ้านก็ดับวูบลงตัวท่านเองรีบเข้าห้องน้ำทำกิจส่วนตัวอย่างเชื่องช้าสบายใจหรือจะเรียกว่าแกล้งถ่วงเวลาก็ไม่ผิด ออกจากห้องน้ำยังมานั่งทาแป้งชโลมน้ำอบไทยพัดวีอีกพัดใหญ่ แต่ครั้นปรากฏว่าการล่าช้าของท่านไม่เกิดผลประการใดท่านจึงลุกขึ้นมาหาลูกชายข้างนอกด้วยใจอันเดือดปุด พบเขานั่งเหยียดเท้าอยู่กับพื้นหลังพิงลูกกรงบุหรี่แดงวาบในความมืด ตะปัด ท่านเรียกเสียงฉุนโดยไม่รู้ว่าในใจของปัดเองก็ร้อนแรงยิ่งกว่าไฟบุหรี่ในมือของเขาเสียอีก เสียงเรียกของท่านบอกให้รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เขาควรจะเป็นฝ่ายเริ่มต้นไต่ถามในเรื่องที่ท่านอยากเล่า เชิญนั่งก่อนสิครับแม่ ถ้ายังไม่ง่วง ข้างนอกนี่เย็นสบายดี พูดพลางหดขาเข้ามานั่งขัดสมาธิเพื่อให้มีที่แก่มารดา คุณแม่ไปเสียหลายชั่วโมง ตกลงอะไรมาบ้างครับ เอ๊ะ จะให้สัก5 หรือ 10 นาทีกันเล่าพ่อปัด เอาใหม่นะ เอ๊ะ จะให้สัก5 หรือ 10 นาทีกันเล่าพ่อปัด แล้วแม่ก็กะแล้วนี่นาว่าอย่างมากก็สัก 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง ตัวนั่งอยู่เฉยๆ และยังมาหาว่าฉันไปนานอีกแน่ ลูกชายหัวเราะด้วยอารมณ์อย่างรู้ใจ ถ้าจะจริงครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ อะไรเป็นยังไง ก็การไปของคุณแม่นะสิครับ ได้ผลยังไงบ้าง อ๋อ ฉันพบเขาทั้ง4 คนแม่ลูกจ้ะ ลูกคนเล็กของเขา หนูโลมฤทัยกำลังคลอเคลียคุณแม่คุณพ่ออยู่พอดี ส่วนคู่มั่นของแกเขาอยู่ข้างบน คุณนายลำเพาเลยรีบให้คนไปตามมาพบคุณแม่ ชายหนุ่มเดาต่อ นึกเย้ยหยันบุคคลที่เขาเอ่ยชื่ออยู่ในใจ อ้าว ก็ต้องอย่างนั้นนะสิ เป็นธรรมดา พอทักทายกันแล้วเขาก็สั่งตามลูกสาว เพราะของอย่างนี้เขาก็รู้กันดีว่าแม่อยากดูตัว เพราะเรามันประหลาดกว่าคู่อื่นเขานี่ สู่ขอตกลงกันทางจดหมาย ถามจริงๆเถอะครับ คุณแม่ไม่คิดบ้างหรือว่าเราหลับตาขอแล้ว เขายังหลับตาให้อีกด้วย นี่ตาปัด เลิกทำเสียงดูถูกเขาเสียทีเถอะนา แม่รำคาญหูมาตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะ ถ้าจะดูถูกเขาก็ต้องดูถูกตัวเองด้วยว่าช่างงมขอเขาง่ายๆ เหมือนไอ้บ้าอะไรก็ไม่รู้ และที่เขาให้ง่ายๆน่ะ อย่านึกว่าเขาขายลูกสาวเขาไม่ออก คิดให้ดีนะลูก คิดให้เป็นมงคล ทั้งฝ่ายเขาและฝ่ายเรา ต่างก็ทำตามคำพูด คำสัญญาของพ่อแก ซึ่งหาชีวิตไม่แล้ว คิดเป็นมงคลสิ จะได้เป็นมงคลแก่ตัวในเวลาต่อไป คุณนายตำหนิอย่างเอาจริงเอาจัง ลูกชายนิ่งเงียบ ถ้าจะคิดว่าลูกสาวเขาไม่มีราคาแล้วก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเราก็แย่ คงไปขอลูกสาวใครเขามาให้แล้วกระมัง จึงหันมาคงไปขอลูกสาวใครเขาไม่ให้แล้วกระมัง จึงหันมาทวงสัญญาเก่า ปัดหน้าชา ถ้าที่ตรงนั้นสว่าง คุณนายเปรมจะเห็นทีเดียวว่า ดวงตาของเขามีประกายกล้า แม่ห้ามไว้ไม่ให้เขาตามลงมาทันที ขอพูดกับผู้ใหญ่ก่อน เพื่อให้เห็นว่าเราตั้งอกตั้งใจแน่วแน่ ไม่มีกระนั้นกระนี้เลย ทั้งๆที่ยังไม่เห็นตัวนี่แหละ เขายอมรับข้อเสนอของผมไหมครับ จะแต่งเมื่อไหร่เขาไม่ขัดข้อง ให้แม่เป็นฝ่ายหาฤกษ์เองก็ได้ หรือจะให้เขาหาก็ได้ เขาเตรียมตัวได้ทันเวลาเสมอ เขาขอแต่เพียงว่าขอให้แต่งกันที่บ้านของเขาคือในกรุงเทพนี่ ส่วนจะใหญ่เล็กแค่ไหนนั้น เขาจะขอกะจำนวนแขกฝ่ายเราดูเสียก่อน พรุ่งนี้จึงจะให้คำตอบได้ แล้วเรื่องที่ว่าผมขอกลับสุโขทัยทันทีหลังจากเลี้ยงเสร็จแล้วครับ เขาขัดข้องไหม ชายหนุ่มถามอย่างเอาใจใส่ เขาบอกว่าเรื่องนี้แล้วแต่บ่าวสาวจะตกลงกันเอง ฝ่ายไหนมีความจำเป็น ขัดข้องอย่างไร ก็ควรจะพูดจาออมชอมกันให้ดี อ้อ เขาพูดออกมาคำหนึ่งว่า คนเราน่ะ จะเห็นอกเห็นใจกันแค่ไหน สุดแล้วแต่ความคุ้นเคย สนิทสนมระหว่างกัน เรียกว่าเชื้อเชิญให้ผมไป ตาปัด มารดาเรียกเสียงหนัก ถ้าแกได้ฟังเขาพูดแล้ว แกจะเถียงไม่ขึ้นเลย เขาพูดดีดี เป็นทำนองตัดพ้อนิดๆ สงสัยหน่อยๆว่า ทำไมแกไม่สนใจจะไปคุ้นเคยกับคู่มั่นเสียเลย ตรงกับที่แม่คิดไว้ไม่ผิด แม่ต้องขอโทษขอโพยเขาไปว่า แกยังมีงานติดพันจริงๆ มาส่งแม่แล้วก็ต้องรีบกลับไป อย่างไรเสีย ตอนก่อนจะแต่งงาน แม่ก็ต้องขอบังคับให้แกมาเยี่ยมเขาสักครั้งให้ได้ แกอย่าลืมนะ ยิ่งทำเมินเฉยกับเขาเท่าไหร่ เขายิ่งต้องจัดงานใหญ่เท่านั้น เพื่อแสดงว่าฝ่ายเขาหนึ่งอย่างนี้นะ แกจะมาทำเล่นๆไม่ได้ แม่ไม่ได้ขอร้อง เรื่องแกอยากให้จัดงานเล็กๆหรอกนะ คุณนายลำเภาพูดออกมาเองทีเดียวว่าลูกสาวของเขาเป็นคนโต อยากจะทำอะไรเป็นตัวอย่างของน้องสาว แล้วก็ให้สมความดี ความว่าง่ายของลูกเขาด้วย ปัดไม่ตอบ แต่ถ้าใจคนเป็นสิ่งที่มองเห็นกันได้ คุณแม่ของเขาคงตกใจมากกว่าเมื่อเห็นว่าใจนั้นกำลังหัวเราะอย่างขบขันที่สุด หนูรจนาไฉนเป็นเด็กพูดน้อย อ่อนโยน น่ารักมากตะปัด พรุ่งนี้แม่จะสนับสนุนให้คุณลำเภาเขาจัดงานใหญ่ให้สมเกียรติของเขา อ้าว แล้วกัน คุณแม่ครับ ชายหนุ่มพยายามจะท้วง ไม่รู้ล่ะ แกไม่ขัดข้องมาตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นแม่จะถือว่าผู้หญิงคนนี้แม่หาให้แก เป็นเรื่องของผู้ใหญ่จะจัดให้ แกหมดสิทธิ์จะคัดค้านต่อไป มีหน้าที่เพียงแต่มาเข้าพิธี เป็นตัวเจ้าบ่าวเท่านั้นเป็นพอ แม่รักหนูรจนาไฉนแล้ว แม่เต็มใจจะจัดงานให้เขาสมเกียรติของเขา เข้าใจไหม ปัด ปัทมกุล เข้านอนในคืนนั้นพร้อมกับความขุ่นเคืองอย่างแรงกล้า รจนาไฉนคนนั้นช่างเป็นเจ้ามารยาเหลือหลาย เพียงแต่พบครั้งแรก คุณแม่ก็ทำท่าจะตกอยู่ในห้วงเสน่ห์ของหล่อนเสียแล้ว หล่อนสวยงามเหนือกว่าโลมฤทัยวิชนีหรือ ปัดให้สัตย์แก่ตัวเองว่าเขาจะไม่มีวันตกเป็นทาสเสน่ห์ของหล่อนเป็นอันขาด เพราะเขาได้รู้จิตใจอันแท้จริงของหล่อนแล้ว มันต่ำและน่าดูถูกเต็มที ไม่มีอะไรมากไปกว่าถูกพ่อแม่ของหล่อนล่อลวง แล้วก็คิดจะล่อลวงเขาต่อไป วางท่าเป็นลูกพ่อค้าใหญ่ แต่ที่แท้ก็พยายามหาที่ก่อกิน ผู้หญิงเห็นแก่เงิน จบบทที่ 8